สืบสวนภาค 2 นะครับก็สนธิกำลังร่วมกับปปส.ภาค 2 ครับแถลงข่าวทลายเครือข่ายยาเสพติดแก๊งเหลือเชื่อตรวจยึดทรัพย์สินมูลค่ารวมกว่า 15 ล้านบาทครับ ที่หน้าตึกหน่วยปฏิบัติการพิเศษกองบังคับการสืบสวนสอบสวนตำรวจภูธรภาค 2 นะครับพลตำรวจตรีธีรเดชธรรมสุธีผู้บังคับการกองบังคับการสืบสวนสอบสวนตำรวจภูธรภาค 2 ครับร่วมกับสำนักงานปปส.ภาค 2 และสรรพสามิตชลบุรีก็ร่วมกันแถลงข่าวการขยายผลการจับกุมยาเสพติดเครือข่ายยาเสพติดแก๊งเหลือเชื่อโดยเปิดปฏิบัติการฟ้าสางปิดล้อมตรวจค้นพื้นที่เป้าหมายของกลุ่มนายสมชายหรือจิ๊บประเสริฐกับพวกนะครับรวมทั้งหมด 6 เป้าหมายในพื้นที่จังหวัดชลบุรี สืบเนื่องมาอย่างนี้ครับคุณผู้ชมครับเมื่อวันที่ 29 เมษายนที่ผ่านมาตำรวจสภ.หนองขามชลบุรีเนี่ยเขาจับกุมนายวีรยุทธ์ประชุมสายพร้อมด้วยของกลางยาบ้า 51,800 เม็ดเคตามีน 1 กิโลกรัม ยาไอซ์ 10 กรัม หลังจากนั้นก็ขยายทราบว่านายสมชายประเสริฐหรือจิ๊บเนี่ยอายุ 32 เป็นพ่อค้ายาเสพติดรายใหญ่ในพื้นที่บางละมุง ตอนนี้เนี่ยอยู่ระหว่างการหลบหนี และยังพบว่ามีเครือข่ายจำนวนมากครับที่อยู่ในพื้นที่ภาคตะวันออกก็เลยมีการตรวจค้นแล้วก็จับกุมนายณรงค์ฤทธิ์หรืออาร์ตประเสริฐวงศ์ในข้อหาประกอบกิจการสินเชื่อโดยไม่ได้รับอนุญาตและปล่อยเงินกู้โดยเรียกเก็บอัตราดอกเบี้ยเกินกว่าที่กฎหมายกำหนดนายรุ่งฤทธิ์จำลองปั้นนะครับในข้อหาลักลอบผลิตกัญชาโดยผิดกฎหมายพร้อมทั้งยึดทรัพย์สินของนายสมชายหรือจิ๊บประกอบไปด้วยรถยนต์หัวลาก 3 คัน รถยนต์ 5 คัน รถจักรยานยนต์ 2 คัน ทองรูปพรรณจำนวน 1 เงินสด 350,000 บาท รวมทั้งเงินในบัญชีและบุหรี่ต่างประเทศนะครับรวมทรัพย์สินที่ยึดได้ในครั้งนี้ประมาณขออภัยครับ 14,245,915 บาท หลังจากนั้นนะครับท่านพลตำรวจตรีธีรเดชนะครับก็บอกว่าการกวาดล้างเครือข่ายยาเสพติดแก๊งเหลือเชื่อในครั้งนี้เนี่ยเริ่มมาจากการจับกุมยาบ้า 50,000 เม็ดหลังจากนั้นได้ทำการขยายผลจนกระทั่งสามารถยึดทรัพย์สินได้อีกเกือบ 15 ล้านบาทใช้เวลาในการสืบสวนนานกว่า 1 ปีจึงสามารถที่จะจับกุมควบคุมผู้ต้องหาได้นะครับ